คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่มีคำหยาบคาย เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ก็กราบสวัสดีเพื่อนที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะครับโอ้ผมโกพับพับแพะ นะ ก่อนอื่นนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กำลังใจโกแพะด้วยนะจ๊ะ อ่าฮะ โอเค ทุนเราอยู่ที่400 บาทเพื่อนครับ แล้วก็ไปนิ่มๆนะจ๊ะ อ่ะ ไม่เข้าเลยเว้ยอะไรเนี่ยโอ้โหแม่งวายอยู่ด้านหลังเลยเพื่อนครับ10สวยครับ แม่งถ้าเปลี่ยนเป็นเขียวนะมึงถ้าเปลี่ยนเป็นเขียวนะวายเชื่อมสวยครับ ขอ10ได้10จริงด้วยครับอ่ะ โอเคขาด A ช่อง3ไปนะจ๊ะ โอ้โหขาดเขียวช่อง2นะจ๊ะ อ่ะ ไปทางไหนต่อดีกันครับเราแม่งลายสวยมากเลยนะ แต่แม่งไม่เข้าไงวะ ไอ้บ้า อุ้ย แป๊บหนึ่งนะ อ่ะมาต่อครับ ไป30บุญนะจ๊ะ เทอร์โบไปเลยจ้ะ10สวย เจสวย เขียวสวย เคสวย เขียวสวยครับขอเจช่องหนึ่ง ไม่มีนะ10สวยจ้า วายเชื่อมเขียวสวย ขอเค 7K โอ้แม่งเหลือ200แล้วเพื่อนครับ ลุ้นครับลุ้นลุ้นลุ้น ฟ้าสวย เจสวยครับ อุ้ยไอ้ม่วงสวยม่วงโอ้โหม่วงม่วงเอ้ยไม่ใช่ชมพูไอ้บ้าเอ้ยตาบอดสีละกู เคสวย10 10ได้10จริงว่ะขอเขียว อุ้ยขาช่องหนึ่ง อุ้ยฟ้าสวยงาม รู้สึกมีแต่ของแพงลงกันจ้ะ อ่ะสวยงามครับ เขียวสวย เขียวสวย โอเค เขียวสวย เจสวยงามจ้า สวย สวย10สวยครับ โอ้แม่งขาดวายเชื่อมนะ ได้10สวยนะ ขอเคหน่อยได้เคจริงครับ เจสวยไอ้ วายเชื่อม เคสวย เจสวย สวย สวย สวยงามพระราม8สวย สวยเขียวครับแม่ ลุ้นๆนะครับเพื่อนๆนะจ๊ะ เชี่ยตังค์จะหมดแล้วเนี่ยเพื่อนครับ60สุดท้าย สวยขอเขียว ขอเขียวขอเขียวขอเขียวช่องเล็กอุ้ยเคสวยขอเขียวขอเขียวเย็ดเค ไอ้หน้าเขียวไอ้ยาย โมโห แต่ก็ยังดีที่ได้นะจ๊ะแต่ถ้าได้เขียวดอกนี้นี่แม่งไม่อยากจะคิด อะไออู้หู ก็ยังดีนะจ๊ะ ยังดีที่ไม่เท สวย เจสวยงามพระราม8เขียวขอเขียวช่องหนึ่งโอ้โหแม่งไม่มีโจเชื่อมว้าวไอ้ซาด วายเชื่อมเขียวสวย10สวย10สวย10สวยเฮ้ยเอพูดผิดบ้า สปุกซิกสปุกติ๊กสปุกติ๊ก ฟ้าสวยฟ้าสวย อย่าฟ้าเหลืองก็พอเพื่อนครับ แสบดากนะครับฟ้าเหลืองเนี่ยไอ้เขียวไอ้เขียวมาแล้วอ้าไอ้เขียวของไอ้ ฮ่าฮ่า อู้760 บาทเพื่อนครับอ้าฮ่า อีขยี้มัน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  เจสวย 1,000ครับผมเพื่อนครับ เหี้ยจากจะหมดดากนะเนี่ยนะเหลืออยู่50 60โอเคเพื่อนครับนะ อ่ะ มันก็ทำให้เราไม่ผิดหวังนะแต่แอบนิดนึงนะไม่ได้ช็อตนั้นนะเพื่อนครับ โอเคครับอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe มาใจก็แพ้นะจ๊ะแล้วเจอกันใหม่นะจ๊ะหวัดดีจ้าได้แล้วเลิกจ้าจุ๊บจุ๊บ